หัวปีปานนี้ยัง 2 บาท 50 แล้วเนาะ
น้ำมันก็บอกบ่ได้ดอก
เอา คลิปต่อเนื่องมาอีกเด้อพี่น้องเด้อ
5,000
เออ ของปอกห้า ของอีลุ่มปอกห้าพ่อใหญ่นี่ล่ะที่เอาลงไปให้เบิ่ง ต่อๆ มาคลิป ต่อๆ มาก็ได้ สานปอกห้าของอีลุ่ม
ของลอยหลุม
เบิ่งเอา งามบ่งามก็ได้ แต่ว่ามันสิไคอยู่หั่นแหล้วเนาะ
มันก็บ่ทันแล้วเนาะ
มันออกได้ส่วนมันอยู่ สิไคกว่าของลายสามอยู่ก็บ่จัก ตอกอันเดียวกันนี่เนี่ย ตอกซ้ำกันนี่เนี่ยเนาะ
ตอกรุ่นเดียวกัน
ตอกรุ่นเดียวกันกับอันของลายสาม ของลายหน่วยที่เอาให้เบิ่งไปก่อนห้าหกหน่วย
มันก้นจักหน่อยนะ คันมันก้นน้อย มันยังใหญ่กว่านี้อยู่
พี่น้องบ้านเฮาได้เบิ่งกัน นี่แหละตอนสานก็ได้ ปอกห้า เดินเส้นหลังไป ข้ามสามลอดสอง สำหรับอันปอกห้าก็ได้
ข้ามสาม ยกขึ้นมาสองขัดไว้
เออ
โอ้ย มันถือ
แล้วก็ข้ามสามลอดสองก็ยกขึ้นมาสองก็ลอดสองก็ถือคือเก่าหั่นล่ะ
คือเก่าหั่นล่ะบ่
เออ เดินเส้นหลังไปเป็นเส้นกลางแล้วก็
เดินอีกนึง
เดินอีกเทื่อนึง เกี่ยวลงลุ่ม
ยกเกี่ยวลงลุ่ม ยกสองข้างหน้า
นั่นแหละ นี่ดิ เพิ่นสานก็ได้ ของปอกห้า อยู่ทางหลังมันจะค่อยสิเอาให้เห็นดี เอาสานโลด สานโลดเนี่ย เอาผู้เดียว เออ เนี่ย เอาลอดสอง หันมาเป็นเส้นกลาง นั่น เดินเส้นหลังมา
เดินเส้นหลังมา
แต่ว่าข้ามสาม
ขัดสอง แล้วก็มาขัดข้ามสาม ขัดสองหน้าเรื่อยๆ
เออ ดึงออก อย่าลืมข้ามสาม คันบ่ข้ามสามนี่ผิดโลดเด้เนาะตู้เนาะ
ผิดไปบ่ได้
ข้ามสาม ย่อสอง
แล้วก็งอเส้นนี้เอาลงฮูเดียวกัน
เส เส
เนี่ย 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 เนี่ย
เออ มันบังมือ บังมือ บัง
เนี่ย เนี่ย เออ เอาลงฮูเดียวกัน
เอาลงฮูเดียวขัดกับเส้นข้างหน้านะ
เออ
เออ สำคัญ
มันก็สิไปได้
ครับ มาแล้ว หันเบิ่ง เอาหัวโป้มือข้างนั้นออกดูบัดนี้ เออ ให้มันขัดกันอยู่จั่งซั้นบ่ หั่น หั่น เออ
นี่ เออ เฮาก็จะข้ามสามมาขัดสองหน้านี้ลงอีก
เส้นเฮาเดินมาน่ะแม่นบ่ เส้นกลางน่ะแม่นบ่
เออ เดี๋ยวมาเป็นข้ามสามอีก
เออ
มาขัดสองทางหน้า ป่องเก่าละ
ขัดสองทางหน้า ขัดกันเลย
ลงป่องเก่า เออ เนี่ย
บิดกันเลย เออ แน่นปานหยังเนาะ จัดจนบ่อยากเข้า
พู้นแหล้ว แต่ พู้นแหล้ว
นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา ของปอกห้า มาให้พี่น้องเบิ่งคักๆ โอ้ย ลุกก็ลุกยากเด้อ ผู้ถ่ายคลิปก็ได้พี่น้องเอ้ย คนห่าง ห่างคักห่างแน่ <laughs> ผู้ถ่ายคลิปก็
โอ้โห เมื่อวานนี้กูเหลือไปนะ มันร่องมัน
ว่าแล้วบ่
เออ
ไปทางหญ้ามันนะบ่
เออ
เถียไปคานไปนำร่องมัน
บ่ได้คานดิ
เฒ่าก็บ่เฒ่าแล้วล่ะ เฒ่าห่างพร้อม โอ้
นั่นแล้ว
โอ้ย
แม่มันจะเป็นจังได๋กูนะวะ
คนห่างเป็นแต่ละคนห่าง
ยืนก็บ่ได้
คันบ่เฮ็ดก็
มันเจ็บขาเจ็บแอว
จังได๋เนาะก็ยังว่าอยากเฮ็ดเนาะ
แอวที่ก็มันจะได้นั่งนะ ขานะ
ถ่ายให้เบิ่งหลายๆ มุม นี่ ปึ๊บ นั่น เกี่ยวลงลุ่ม
ยกตอกมันไกลๆ พี้ คันจะมันหักอะ
อย่าไปยกจอนบ่ ยกไปปลายมันแม่นบ่ แม่ตอก
ปลาย
เออ เออ แล้วก็เกี่ยวลงลุ่มหม่องเก่าหั่น หม่องว่าหั่น
นี่
ของปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ เอาให้เบิ่งสู่มุมสู่แจ คลิปต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้ว
ของน้อย
เป็นของอีลุ่มน้อย งามบ่งามก็พุ้นละ ตอน
จบ
ตอนจบตอนแล้วพุ้นละ จั่งค่อยสิเอาให้เบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไป ก็สิหลายคลิปอยู่ดอกสำหรับของน้อยนี่ก็ได้ติดตามไปเรื่อยๆ คันผู้ใดสนใจ
คันได้รุ่นนั้นให้งาม
รุ่นใด
เฮาสานแล้ว
ของหยัง ของอันนั้นบ่
ของอีลุ่ม
ของอีลุ่มมันบ่ ของปอกห้าหรือของนั่น เออ เอามาเบิ่งดูว่างามนะ
นี่เด้
รุ่นใด รุ่นใดลาวว่างาม รุ่นลาวงามให้พ่อเฒ่าลาวสานให้ ลาวก็ว่างามหั้นแหล้ว คันเจ้าบ่ย่องนี่พ่อเฒ่าเจ้าบ่สานให้เด้อ เจ้าสิได้ไปซื้อบ้านตู้เทวฤทธิ์พุ้นเด้อ <laughs> คันบ่ซั้นสิได้ไปสั่งตู้เวียนพุ้นเด้ <laughs> ไว้ติบ่ได้เด้เนาะตู้เนาะ
ตู้เวียนนี่พี่แล้ว เราเข้าสานตกนี่
เออ
เราดึงบ่ลง
แม่นๆๆ
เราจะเอาผ้าตอก
เออ มา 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 เออ แม่นเนี่ย นี่ล่ะของตัวแม่ นี่ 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 ของหน่วยนี่แม่เฒ่าเพิ่นว่างาม
มันต่ำ
เออ ของตัวแม่มันเป็นของต่ำ ว่าเพิ่นของปอกห้านี่ ของอิหยังก็แล้วแต่ดอกว่าคันได้ทรงนี่หั่น งาม ของน่ะ สมส่วนมันพอดีนี่ คือเฮาสิแทกก้นกับแทกขึ้นมาหาอันหม่องนี้มันสิได้กันพอดีนะ ได้แทกมาหาหม่องไผกาวนะ เนี่ย ปอกห้าเนี่ย เจ้าว่าในสานนี่ก็ได้ตู้
เออ
เออ พ่อเฒ่าเพิ่นสานให้แม่เฒ่าเพิ่น ของน้อยเด้ งากะงา ใส่ปากคอ ม่วนกะกวดครัวทีจัด เออ แม่น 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 โอ้ คันได้ทรงนี่หั่นงามอีหลีเนี่ย
ได้รุ่นนั้นข้อยว่างาม แต่ว่าของอันลายอันนั้นนั่นก็คันมันได้คือหน่วยนั้นข้อยก็ว่างาม
ของอันลายสามนะบ่ ของลายหน่วยน่ะแม่นอยู่ คันได้ทรงนี่มันงามอยู่ ของน่ะนี่ล่ะทรงมันน่ะ
มันเอาเข้า
ให้มันได้ทรงนี่ล่ะ
ค้ำกัน
บางเทื่ออันมันสูงโพดมันก็เป็นติวเวว มันก็บ่เป็นตาเบิ่งนะ มันเป็น บางคนก็เฮ็ดเป็นของกระเทย บางคนก็เฮ็ดของตัวผู้จั่งซี้นะ ของตัวผู้นี่หมายความว่า ผู้ชายเด้อพี่น้อง <laughs> ตัวผู้นี่ <laughs> เว้านำนามสัตว์ <laughs> สัตว์อันว่าตัวผู้ตัวแม่หั้นนะ ตัวผู้ตัวแม่ ตัวผู้ก็คือพ่อตัวเถิก ตัวพ่อพันธุ์ ตัวแม่ก็คือแม่พันธุ์ คันว่าพื้นสัตว์ก็ได้ อันนี้ของนี่เฮาก็เลยเอิ้นตัวผู้ตัวแม่นำกัน <laughs> เอิ้นเป็นตัวผู้ตัวแม่ ใส่ศัพท์แบบสัตว์
ของลายสามกับหน่วยนี้ข้อยว่ามันงาม
เออ เออ มา มา มาเบิ่งดู เนี่ย เออ เนี่ย คันของลายสามมันได้
เป็นรุ่นนี้
นี่ล่ะ คันมันได้ทรงนี่มันงาม ยังว่าของนะ เนี่ย เล่านี่ว่าลายสานนี่ก็ได้ เออ นะ เจ้ายังสานบ่ได้ท่อเก่าจักเทื่อได้ตู้
ครับ
เออ ฝีมือเจ้าบ่แม่นธรรมดาพุ้นน่ะ มันงามอยู่เด้ล่ะ
เพราะว่าอัน เออ ว่าเอารุ่นจังซี่ก็ว่างาม
มันเฮ็ดบ่ได้
บาง คือว่าเราว่าเพิ่นจักสานเนี่ย มันแล้วแต่จังหวะ มันนี่เฮ็ดบ่ได้ท่อเก่าจักเทื่อเด้ ข้อยคือกันว่าสิเอาคือเก่าเนี่ยบ่คือจักเทื่อ เนี่ย อันนี้สานลายสามขึ้นมาแต่ก้นโลดเนี่ย แต่ว่าหางงามเนี่ย แจก็ได้เนี่ย แจบ่เป็นดังกระต่ายเนี่ย เออ แจมันสิบ่เป็นดังกระต่าย แต่ว่ามันก็ของเก่าแล้วเนาะ เนี่ย เออ ได้ทรงนี้แหม สานของนะ โอ้ แน่นอน แน่นอน งาม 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 คันเป็นแบบนี้ เนี่ย ของสองหน่วยเนี่ยสิเป็นของลายสามกับของอัน
ปอกห้า
ปอกห้า แต่ว่าหางงามหนึ่งสองหน่วย ได้ทรงได้ส่วนพอดีพี่น้อง แต่ว่าหน่วยเพิ่นสานอยู่นี่ก็ แต่เบิ่งมันสิได้ทรงเดียวกันบ่
มันสิได้ตัดปลายดอกเขาเลย
คันเอาเข้าโลดหั่นสิคืออยู่เนาะ
เอาเข้าเลยนะ
เอาเข้าเลย เอาเข้าไปแล้วจักหน่อยแล้วก็ม้วนไพกาวเลย สิได้ทรงอยู่ เพราะว่าตอกมันก็บ่ยาวปานใดดอก สวยมันก็สวยได้อยู่นะ สวยปลายก็สวยดีอยู่ สวยตอกก็ดี สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องบ้านเฮาได้เบิ่ง สานขึ้นมาช่วงเพิ่นสิเอาเข้าพอดี เพิ่นกำลังสิบีบเข้าให้มันเป็นตุ่มลุ่มคือของสองหน่วยนี่ เนี่ย มันงาม คลิปต่อไปก็สิเอาช่วงใดให้เบิ่งก็พี่น้องก็คอยติดตามเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมคือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ คันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาเว้าคุยกัน
มันบ่สามารถ
แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก็สวัสดีครับ